ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ช่อง FocusTV อะไรกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Roblox เอ่อ map สวรรค์ไอเนี่ยแต่วันนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนลุคกันหน่อยนะครับ เออ แต่งตัวแนวแบบเด็กเบียวมากนะครับ เออเดี๋ยวจะเอาเป็นชุดโบราณโบราณหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นหัว เออหัวทองแล้วกันเออหัวทองเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสีผิวก่อน อ่าเอาสีนี้แล้วกันไอ สีนี้เออ โอเคนะครับลุคแบบนี้ผ่านบอผ่านบอไอ โอเคเดี๋ยวจะไปเล่นแบบนี้กัน สวรรค์แคตตาล็อกนะครับผมนี่แบบในตำนานนะครับถ้าใครเนี่ยเคยเล่น Roblox แบบสมัยก่อนครับจะรู้จักนี่กดเข้ามาเลยนะครับ คนเล่นสมัยก่อนเนี่ยจะรู้จักสองพันสิบหกนี่ฮิตมาก เออ กดไอตารางออกก่อน เออเดี๋ยวเปลี่ยนชุดไง อันไอนี้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเอาอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ผมก็ ลองดูนะ แต่ว่านี่เปลี่ยนชุด เอาเป็น อู้ไม่เหมือนสมัยก่อนเลยครับสมัยผมเนี่ยก็ มีของหลายอย่างมาก เออนี่มีดเอ้ยนี่ มีดอันใหญ่ครับแต่ว่าสีหายนะครับแป๊บนึง เอาเป็น อะไรดี นะครับเอ้ยผมไปกดอะไรอะ ไม่มีดผมหายคน แล้วก็มีมีดจิ๋วเข้ามาไอ้ตรงเนี่ย เออ ไหนวะที่ผมไปกดนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวจะเอามีดใหญ่คืนมานี่สีมาแล้วโอ้โหสวยมากครับทุกคน ก็ดูก่อนมีอะไรมั่ง เออเอ้าหัวผมโล้นเลยอะ คนหัวโล้นนะครับช่างมาเถอะช่างมาเถอะ แล้วก็เอาเป็น นี่ อาร์ หก นะครับ อาร์ หก เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับ เออสมัยนี้คงไม่ใช้กันแล้วมั้ง ใช้ก็แค่ทำหัวหายนั่นแหละครับ เออ โอ้ my god นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันเลยตอนนี้นะครับเราก็ลงมาแล้วนะครับแล้วก็เอาตารางออกเหมือนเดิม เอิมผมว่าแบบนี้มันดูเงียบเหงามากนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยคนเต็มเซิร์ฟเลยนะครับแทบเข้าไม่ได้ ผมสมัยนั้นเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าตอนนี้เล่นใน iPad นะครับ เออเดี๋ยวจะเอาเป็นอะไรดี เชิ้ตเขียนยังไง เออ เชิร์ส อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ ไม่ใช่แฮะ เออช่างมันเถอะทุกคน แต่ว่าเราจะแต่ง ของนะครับ เอามีดก่อน นี่นี่มีดนี้เลย มีด เอ้า ผมตายแน่เลย เอาไหมเอาไหม นี่ ไอ้แบบนี้ผมรู้จักอยู่นะ ไอ้ โหมดนี้ โหมดนี้ พูดผิด แต่ผมอยากเล่นโหมดทะเลทรายมากกว่านะครับ มันสนุกมาก ถ้าโดนกระบองเพชรน่าจะตาย ทำไงดี เอ้ย ข้างหน้ามีคน แกโดนฉันแน่ โดนไปซะ อะไรอ่ะ คืออะไร เฮ้ย มันเป่าแล้วทำไมผมปิวอ่ะ ไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรของไอ้ วงโยอ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ เอ้า ผมโดนมันฟันหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย มีคน มีคน ไอ้นูบ ไอ้เบคอน เก๋ จะมาเถอะนะครับ ก็หนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวมันเป่าอะไรใส่ผมอีก โอม เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าไปที่แคตตาล็อกนะครับ อ่า นี่ แล้วก็แต่ง นี่มีดนี้เลย มีดทองน่าจะมีดใหญ่มั้ง เออ จังหวะผมผมนี่เหมือน หรือว่าเรากดแคตตาล็อกแล้วมันเปลี่ยนชุดให้เรา ใช่ไหมเถอะนะครับ แล้วเราจะมาใช้ เอ่อ อุปกรณ์เพิ่ม มีปืนไหม มีปืนไหม ไม่รู้ นะครับ เออ เดี๋ยว เราหาของก่อนนะครับ ไม่น่ามีแล้วนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา เฮ้ย หูกระต่ายมาไงก่อน ไปกัน เดี๋ยวไปตีคนกันนะครับผม อยู่ไหนอ้าย อยู่นี่ใช่ไหม นี่ดูดู skill เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ แกโดนแน่ อุ้ย มัน มันล้มเลย เอ้ย ผมได้อะไรมา ไอ้เข้ หน้าตัว เอ้า กำลังจะพูดตัวใหญ่ ได้ตัวเล็กมาเฉยเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เอ้า อ๋อ เอ้า อะไรอ่ะ มัน มันมีจอมโจรมาแน่เลย เออ ช่างมันเถอะนะครับ แล้วก็จะมา แกโดนแน่ นี่ skill เฮลิคอปเตอร์ นี่ damage ไม่โดนเลยอะ เป็นอะไรอะทุกคน จะโดนมันแน่แน่เลย เดี๋ยวจอเข้มา จอเข้ เอา จอเข้ก็ไม่ช่วยนะครับ เออ เดี๋ยว เอาใหม่ เกิดใหม่ก่อน ลงมาแล้วครับ ใช้ skill เฮลิคอปเตอร์กับไอ้นั่น ไอ้หัวทอง เฮ้ย ไอ้จอมโจร จอมโจร จะเอาคืนไอ้จอมโจรมันนะครับ ผมแค้นมันมาก ไอ้จอมโจรแกอยากตายใช่ไหม ได้ แกโดนแน่ โอ้โห เจ็บหนักเลย อ้าว จอมโจรหน้ายิ้ม เอ้า ทำไมผมใช้ skill พิเศษไม่ได้อะ เนี่ยกดไม่ติดเลย มันเสกตัวอะไรมาวะ แล้วมันก็ใช้เครื่องดนตรี มาทำร้ายร่างกายผมนะครับ มันใส่ซอมบี้นะครับ อุ้ย ซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้บัตตะคำทุกคน หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหดูซอมบี้มันกระโดดพร้อมกันเลย มาสิน้อง หนีก่อนหนีก่อน อ้าวมันลงน้ำมันบาดเจ็บเออเอออ้าว เป็นผมเองที่บาดเจ็บ เดี๋ยวลงมาเอ้ยแบบนี้ไอ้โหมดนี้ผมผม เคยเล่นแล้วแบบโอ้ แต่แบบอาวุธผมไม่ค่อยมีแล้วคนก็ไม่มีด้วย อืมแกโดนแกโดนแน่ แบบนี้นะครับแบบสนุกมาก เออแต่ผมว่ามันเริ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่เรา ไปกำจัดคนอื่นกันดีกว่าโอเคครับตอนนี้ก็จบคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Roblox แบบอ่าสวรรค์แคตตาล็อกเอ้ยพูดผิดสวรรค์อะไรนี่แหละนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับเราต้องขอลาขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยววันอื่นเนี่ยผมจะมาเล่น จี ที เอ นะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนคนหนึ่งลง มอดด้วยนะครับบ๊ายบาย